รู้หรือไม่ครับว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังความร้อนแรงของมาร์คัส แรชฟอร์ดวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับก่อนอื่นครับรบกวนกดติดตามกดไลค์กันโปรดหรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและถ้าพวกคุณกดแล้วไปฟังกันได้เลยครับชายที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ครับคือเบนนี่แมคคาร์ธีครับโค้ชกองหน้าที่เอริกเทนฮากดึงตัวเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมสตาฟเมื่อตอนซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ครับครั้งหนึ่งครับเขาเคยเป็นหนึ่งในกองหน้าของ เอฟ ซี ปอร์โตชุดประวัติศาสตร์ของโจเซ่มูรินโญ่ครับที่เคยเขี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วในปี สองพันสี่ ครับและปีนั้นเองครับพวกเขาครับ เอฟ ซี ปอร์โตก็คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปครองครับปัจจุบันเบนนี่แมคคาร์ธีได้รับการพูดถึงอย่างมากหลังจากที่มาร์คัส แรชฟอร์ดโชว์ฟอร์มดีแบบฉุดไม่อยู่โดยยิงไปแล้ว ยี่สิบสี่ ประตูในทุกรายการครับมากที่สุดตั้งแต่เขาเล่นฟุตบอลอาชีพมาครับสำหรับเบนนี่แมคคาร์ธีและมาร์คัส แรชฟอร์ดครับพวกเขามี session การฝึกซ้อมแบบตัวต่อตัวด้วยครับทั้งในเรื่องของการกระชากหนีแนวรับการหาพื้นที่หลังลายกองหลังรวมไปถึงการโหม่งครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับทำให้ตัวของมาร์คัส แรชฟอร์ดมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นและทำให้ผลงานดีอย่างที่ทุกคนเห็นครับกว่าที่จะได้เบนนี่แมคคาร์ธีเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมสตาฟของปีศาจแดงเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดครับแรกเริ่มครับเอริกเทนฮากได้มีการทาบทามไปยังโรบินฟานเพอร์ซี่อดีตตำนานของแมนยูไนเต็ดมาก่อนครับแต่มันไม่เป็นผลครับจนเอเย่นครับก็ได้มีการเสนอชื่อของเบนนี่แมคคาร์ธีเข้ามาครับและหนึ่งสิ่งที่ผมคิดว่าน่าทำให้เอริกเทนฮากประทับใจในตัวของแมคคาร์ธีครับนั่นก็คือครั้งหนึ่งแมคคาร์ธีเคยค้าแข้งอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและสิ่งนี้เองน่าจะทำให้เอริกเทนฮากมองว่าแมคคาร์ธีน่าจะเข้าใจปรัชญาของเขาแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นแมคคาร์ธีถูกส่งไปทดสอบคุมทีม ยู ยี่สิบสาม ของแมนยูไนเต็ดอยู่ประมาณ สองถึงสาม session และสุดท้ายผลงานก็เป็นที่น่าพอใจแก่เอริกเทนฮากจนในที่สุดแมคคาร์ธีก็ได้มาเป็นหนึ่งในสมาชิกของเอริกเทนฮากอย่างเต็มตัวและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของผู้ปลุกวิญญาณในตัวของมาร์คัส แรชฟอร์ดให้มีฟอร์มที่ร้อนแรงอย่างฉุดไม่อยู่สำหรับชายคนนี้ครับที่ชื่อเบนนี่แมคคาร์ธีครับหากคุณชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันโปรดหรือกดแชร์หรือคอมเมนต์มาแสดงความเห็นกันหน่อยครับสำหรับตัวของมาร์คัส แรชฟอร์ดและเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ